ขอสวัสดีพี่น้องสายเขียวอีกเช่นเดิมนะครับผม อ่าพบกับผมอีกแล้วนะครับ สวนเขียวหมื่นปี นี่ก็คือต้นไม้ที่ผมปลูกเอาไว้เมื่อ สิบสอง ปีที่แล้วนะครับ ที่เห็นก็คือต้นยางนานะครับผม ซึ่งสวยงามมากนะครับ สวยงามมากเลย แต่วันนี้เราจะไม่ พูดถึงต้นยางนานะครับ แต่เราจะพูด เกี่ยวกับ ต้นไม้ที่อยู่ในวงยาง นะครับ อยู่ทางนี้ครับพี่น้อง เป็นต้นไม้ที่ไม่ค่อยคุ้นหูนะครับ คุ้นหูคุ้นตาพี่น้องแน่เลย ผมว่าอย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวดูลักษณะ ยอดอ่อนซะก่อน โอ้โห สีสันสวยมากนะครับ ออกสี เขาเรียกสีอะไรนี่ อ่าเรียกไม่ถูกเหมือนกันนะครับ ออกนี่ครับ แต่ว่าโอ้โห สวยมากนะครับ สวยมากเลยในสายตาของผมนะครับ ยอดสวย อ่าขอเฉลยชื่อเลยก็แล้วกันนะครับ ต้นนี้คือต้นตะเคียนเต็ง อ่าถูกต้องเลยครับ เคยได้ยินไหมครับพี่น้อง ต้นตะเคียนเต็งนะครับ เป็นต้นไม้ที่อยู่ในวงยาง อีกเช่นกันนะครับ ซึ่ง เป็นต้นไม้ที่ไม่ค่อยได้พบเจอบ่อยนักนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ใน อุทยานแห่งชาติ ตามที่ต่างๆนะครับ ซึ่งต้นแม่ของ ต้นตะเคียนเต็งนี้ผมเก็บมาจาก อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงอำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลก นะครับ พอดีถือว่าโชคดีนะครับไป ไม่แน่ใจว่าเดือนไหนลูกเขาร่วงนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเป็นตะเคียนเต็งแต่ก็ถ่ายรูปเอาไว้แล้วก็ส่งให้ผู้รู้ช่วย ช่วยบอกชื่อ ปรากฏว่าน่าจะได้คำตอบว่าน่าจะเป็นตะเคียนเต็งนะครับ ต้นแม่ของเขานั้นโอ้โหสูงใหญ่มากครับพี่น้อง สวยมากนะครับฟอร์มสวยมากกลมกลิกเลยนะฮะลำต้นกลมกลิก แล้วก็เปราตรง สูงชะลูด น่าจะ ยี่สิบถึงสามสิบ เมตรเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ผมก็เลยเก็บเอามาเพาะนะครับ อขออนุญาตเจ้าหน้าที่เขาเก็บเอามาเพาะ แล้วก็นำมาปลูกเพื่ออนุรักษ์เอาไว้นะครับเพราะว่า ผมเองเป็นคนที่ชอบอนุรักษ์ต้นไม้นะครับโดยเฉพาะต้นไม้ที่เราไม่รู้จัก นะครับโดยเฉพาะตะเคียนเต็งนี่ผม เพิ่งเคยเห็น นะครับเพิ่งเคยเห็นแล้วก็ถือว่าโชคดีที่ ไปถูกฤดูที่เขาแก่ ลูกลูกแก่แล้วก็ร่วงลงมาลูกของเขาจะคล้ายๆเต็งนะครับ แต่จะยาวกว่า อ่าหมายถึงว่าปีกนะครับมีปีกเหมือนอะไรเหมือนเต็งเลยนะครับเหมือนลูกเต็งเลย นะครับแต่จะยาวกว่าเท่านั้นเอง แต่มาดูใบครับพี่น้อง ใบปรากฏว่าจะออกคล้ายๆกับตะเคียน นะครับ ที่สำคัญนะครับในลูกหนึ่งของเขามี สองถึงสาม ต้น อ่าเหมือนตะเคียนนะครับ ตะเคียนนี่บางลูกนี่ก็มี พอเราเพาะออกมานี่จะมีต้นกล้า สองถึงสาม ต้นเลยทีเดียว ฉะนั้นน่าจะเป็นลูกผสมระหว่างเต็งกับตะเคียน นะครับ เขาจึงเรียกว่าต้นตะเคียนเต็ง อ่านี่นะครับ อันนี้ผมก็เอามาปลูกไว้อยู่หลายต้นนะครับ เพื่อเป็นการทดลองแล้วก็ศึกษาเพื่อเป็นการอนุรักษ์ พันไม้เอาไว้นะครับ ก็มาถ่ายเอาไว้ตั้งแต่ต้นเล็กๆนี่แหละฮะ ไม่แน่ใจว่ามาอยู่ที่อุบลแล้วจะเป็นอย่างไร ต้องติดตามตอนต่อไปนะครับ ขอบคุณครับผม